ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยถึงตัวผลิตภัณฑ์เอร่านะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับการบำรุงดวงตานะครับว่าเอร่าเนี่ยนะครับ เรามีลูทีนซีแซนทีนนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาตอบคำถามว่าลูทีนซีแซนทีนคืออะไร มันคืออย่างนี้นะครับคือในดวงตาเราเนี่ยนะครับมันจะมี retina หรือจอประสาทตานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีลูทีนซีแซนทีนเนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆจอประสาทตาหรือบริเวณจอประสาทตาตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้ตรงนี้เป็นจอประสาทตานะครับแล้วก็เวลาเรารับแสงเนี่ยแสงก็จะเข้าไปรับภาพที่จอประสาทตา ซึ่งแสงที่จะไปทำร้ายจอประสาทตาเนี่ยจะถูกลูทีนซีแซนทีนเนี่ยกรองเอาไว้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งไอ้ลูทีนซีแซนทีนเนี่ยพอโดนแสงมากๆเราใช้ตามากๆนะครับหรือมองรังสี UV มองจอโทรศัพท์หรือมองคอมมากๆเนี่ยนะครับลูทีนซีแซนทีนมันจะลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนอายุตั้งแต่ 30 ขึ้นไปเนี่ยลูทีนเราก็จะน้อยลงถ้าเราไม่ได้ทานผักผลไม้ที่เป็นตระกูลที่มีลูทีนซีแซนทีนมากเพียงพอนะครับมันก็เลยจะทำให้ตาเราจอประสาทตาเราเริ่มเสื่อมนะครับพอจอประสาทตาเสื่อมเราก็จะตาเสื่อมมองเห็นไม่ค่อยชัดตาพร่ามัวหรือว่าแพ้แสงนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทานลูทีนซีแซนทีนเข้าไปเราก็จะเห็นว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะครับลูทีนซีแซนทีนเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆนะครับซึ่งมันมีความจำเป็นเพราะว่ามันจะเข้าไปช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับแล้วบางทีเนี่ยจากงานวิจัยเนี่ยนะก็พบว่าลูทีนซีแซนทีนเนี่ยนะครับเข้าไปทำเขาเรียกว่าไปช่วยในเรื่องโรคต้อกระจกด้วยนะครับคราวนี้ หลายๆคนก็ถามเข้ามาอีกว่าแล้วเอร่าเนี้ยทำไมถึงใช้ลูทีนซีแซนทีนของฟอราโกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งมันเป็นอย่างนี้นะครับผมจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้ในลูทีนเนี่ยเนื่องจากว่าสกัดมาจากดอกดาวเรืองนะครับก็จะออกมาเป็นสารสีเหลืองส้ม คราวนี้ลูทีนซีแซนทีนที่สกัดออกมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นลูทีนที่ยังไม่บริสุทธิ์หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าลูทีนที่เป็น ester form ซึ่งจะทำให้ดูดซึมได้ยากนะครับทางบริษัทฟอราโกเนี่ยหรือบริษัท DSM เนี่ยนะครับก็เอาลูทีน ester form เนี่ยไปสกัดแยกสารที่เกาะมากับลูทีนให้เป็นลูทีนโมเลกุลเดี่ยวหรือว่าเรียกว่าลูทีน free form นะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากถ้าเป็นลูทีนที่เป็น free form เนี่ยนะพอใส่ไปในน้ำเนี่ยก็จะทำให้ละลายน้ำดูดซึมง่ายนะจะดูดซึมง่ายกว่าลูทีนที่เป็นปกติก่อนจะทำให้เป็น free form เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะสังเกตว่านี่เป็นลูทีนของฟลาโกที่เอล่าใช้อันนี้เป็นลูทีนทั่วไปที่ยังเป็น ester form อยู่นะครับยังไม่ใช่ลูทีน free form นะครับนี่ก็จะเห็นชัดๆนะครับคราวนี้ พอเป็นลูทีน free form แล้วเนี่ยเข้าไปในร่างกายปุ๊บจะทำให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้น นะกว่าลูทีนทั่วไปเนี่ยเยอะเลยนะครับจากมีงานวิจัยที่ของบริษัทฟอราโกนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ ลูทีน free form ของฟอราโกเนี่ยทางประเทศยุโรปหรืออเมริกาหรือบริษัทชั้นนำหรืออาหารเสริมที่มีคุณภาพสูงๆนะครับจะเลือกใช้กันซึ่งนะครับทำให้พวกเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าลูทีน free form เนี่ยเอล่าเราเนี่ยใช้ของฟอราโกซึ่งเราเนี่ยนะครับใช้ของฟอราโกเนี่ยมานานมากแล้วนะครับจนได้นะครับยอมรับจากฟอราโกให้ใช้โลโก้ฟอราโกเนี่ยติดที่หน้ากล่องดังนั้นให้พวกเราเนี่ยนะครับหรือผู้บริโภคทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่านะครับเอล่าเนี่ยใช้ลูทีน free form ที่ดูดซึมได้ง่ายแล้วก็นะครับมีคุณภาพสูงนะครับทานเข้าไปเนี่ยจะทำให้จอประสาทตาเราดีขึ้นแล้วก็จะเห็นผลและก็ปลอดภัยแน่นอนครับ